อ่ะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับผมครับสุรัตน์เช่นเคยนะครับ อ่ะมื้อนี้ผมจะมาเอ่อ พามาชมเอ่อ Tactic Manager นะครับเดี๋ยวนี้ก็ผมก็สิบหกดาวนะ อาจจะบ่ได้ไป อีกเหมือนคนอื่นแบบแจกแท็กติกแบบ หลายๆดาวนะผมผมก็เพิ่งมากดนะผมก็ ค้นหาแท็กติกเอาของผู้นั้นผู้นี้มาเนี่ยแต่แบบ ผมก็มาปรับปรับปรับใส่เป็นแบบ ในทีมของผมนะครับเทคนิคมันต้องปรับเป็นในทีมนะผมว่า เอายาครับสำคัญนะ ร้อยสิบสี่นะครับแผนผมใส่สี่สองสี่นะครับเมื่อกี้นะ อ่ะ โอ วี อาร์ นะครับสำคัญนะอันนี้ผมก็ใส่ โอ วี อาร์ เอ่อใส่ตีมา โอ วี อาร์ ร้อยสิบสี่นะครับสูงสุดนะ
De máxima calidad.
ในตอนนี้เนี่ยตันแล้วนะที่เหลือ เป็น เอไอเกมล้วนๆนะ
Soy Fernando Palomo, me acompaña como siempre Mario Alberto Kempeccioli en la cabina.
ครับอ่ะเดี๋ยวเขา พามาชมในเกมนะครับ เขาก็มา สี่หนึ่งสองสองนะครับ
Se respira la tensión en lo que será un choque de fuerzas deportivas.
ร้อยสิบสี่ เฮือนนะ เหมือนผมนะผมก็ร้อยสิบสี่นะ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมในเกมนะครับรูปแบบการ
La tensión que se puede cortar con un cuchillo de esos bien afilados, Marito.
เล่นนะ การเข้าถ้ำนะ
Y te diría
เดี๋ยวถ่ายคลิปผมมาแจกหน่อยนะครับแท็กติกนะ
esperando este
เพื่อนๆพี่ๆก็ลองไปปรับใส่กับทีมเพื่อนๆพี่ๆเบิ่งนะครับเพื่อแบบ
Eso buscando pelota.
มันก็บ่ได้ออกตัววินนะครับแท็กติกผมนะ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆเอ่อไปปรับใส่ในทีมลองดูนะครับ
Rijkaard.
เดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้ผมจะให้เบิ่งสองเกมนะครับอันนี้เกมแรกครับ
Nuno Méndez.
รับชมครับวิธีการเข้าถ้ำนะ
Cambio rápido de posición.
ว่ามันเข้าถ้ำ
Avanzan y con buen movimiento colectivo.
แบบใดนะครับ
Atentos.
อ่ะเชิญรับชมนะครับ
Hay que pegar. Dígale adiós a la pelota. Gullit. Mira, la juega Dembélé.
อ่ะผมก็ได้ประตูขึ้นนำนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากลุดกุนลิตนะครับ
Para que llegue al arco.
ลูกนี้ทำจริงกันแบบเดม ยูเซ่ครับแปะขึ้นให้ครับกุนลิตซัดเลยด้วยขวานะครับ เสียบเสาครับ ผมก็ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ผม
Vuelve la acción, el Barcelona volverá también. Brent Rijkaard. Ese es Luka Modric. Rijkaard para hacerse dueño de la pelota. Y tras la barrida, saque de manos. Cristiano. La pelota tiene dueño y es Rijkaard. Maldini para alejar la pelota. Y ahí sigue entusiasmado, sigue adelante. Complicado. Y pidiendo el pase al coche. Cristiano. Ese es Luka Modric. Están volando los primeros cuarenta y cinco minutos hasta acá llegamos.
อ่ะจบครึ่งแรกผมก็นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวรับชมครึ่งหลังกันต่อครับ
Ir a la pelota en el segundo tiempo. El Barcelona que quiere ir a por el empate.
Y míralo como mano lo detienen. Aquí va a volver a cortar. Paolo Maldini. Nuno Méndez. Ruud Gullit que se queda con el balón. Pelota de Cristiano. Cristiano dirige el ataque.
อ่ะผมก็โดนตีเสมอแล้วนะครับ จากยูเซบิโอนะ นี่ครับตัวได้เรียนต่ำก็หกผมก็จะเปลี่ยนตัวสำรองลงมานะครับผมก็เอาปีลงมาแทนนี้นะครับ ลูกนี้ยูเซ่ครับคมกิบกับบ่ต้องมีหยังต้องบรรยายนะครับเมเนเจอร์นะครับยูเซ่ของ จริงนะครับ
Tendrá que momento de realizar un cambio.
ผม บอกเลยนะ พันห้าร้อยแต้มคุ้มครับ เฮตูเฮดเมเน่
Y la pizarra por ahora uno a uno.
วี ดี ก็สองเท่าได้หมดนะครับสองเท่าก็ยิ่งได้นะ
De aquí más treinta minutos le quedan al partido.
อ่ะ เชิญรับชมกันต่อครับ
Ousmane Dembélé. Con el balón Mateus. Ousmane Dembélé.
อาลูกนี้ก็ทำสวยอีกแล้วนะครับ ผมก็ได้ประตูกระทำจากรุดกุลลิศเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะ ลูกนี้ทำจริงมาอย่างสวยนะครับ ของฝั่งบนนะตูรามเดมเบเล่ต่อมานะครับ แล้วก็อาไนนะครับ แปะขึ้นให้รุดกุลลิศนะครับ ยิ่งอัดเสาเข้าไปนะครับ เสียบเสาครับ
Un par de metros.
ก็ได้ประตูขึ้นนำครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ
Me parece que el técnico ya tiene un cambio preparado. La pelota tiene dueño y es Rijkaard. Ahí está Cristiano. Ahí tiene la pelota atadita, puede ser una buena. Para capturar. Vaya momento que vive el estadio, Mario. La grada no para de saltar lo que le queda al encuentro. Se puede traducir todavía en mucha ilusión para los hinchas locales. Este partido lo pueden sacar adelante.
Y vaya, se lo puede sacar adelante porque realmente el equipo se ha crecido, ha pasado de ser dominado a dominador y por eso la gente está como está. Explota el estadio.
Despeja Virgil van Dijk con seguridad. Se termina el partido, una muy buena victoria para el equipo local, sin duda, Mario.
ก็ ชนะ ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
Aprovecharon la oportunidad y ganaron.
รูปเกมก็ประมาณนี้ครับ ยิงสามเข้ากรอบสองครับ เขายิงหนึ่งเข้ากรอบหนึ่งเป็นประตูหนึ่งนะครับคล้องบอลหน่อยกว่านะ อ่ะ เดี๋ยวไปอ่าพารับชมเกมถัดไปเลยครับ
Hola a todos y muy buenas noches y muy buena noche además. Buen tiempo el que nos acompaña con cielo
มา อีกเกมนะครับ อ่ามาเขากับมาใน สี่ สองสี่นะครับ
despejado para este partidazo.
แกเรดบิลครับคู บาเทนนะหนาเป่านะ
Acá les damos la bienvenida el excelso Mario Alberto Kempes, que comentará las jugadas y yo les estaré diciendo quién lleva la pelotita y me llamo Fernando Leita.
ตัวใหม่นะครับ ที่เขามาของ สัปดาห์สามนะครับ ของวีคสามนะ ครับ เขามาล่าสุด นะครับแกเรดบิลนะ เดี๋ยวมา เบิ่งเอ ไอ ของแกเรดบิลของฝั่งตรง ข้ามนะครับว่า
Hay un gran ambiente en torno a este encuentro
จะเป็นยังไงครับใน โหมด Manager นะ
y esto va a estar buenísimo, Mario.
อ่ะรับ ชมครับ
Realmente, Fernando, estos partidos suelen ser muy
อ่ะผมกระโดดนะครับ หนึ่งถึงยิงประตูคือน้ำนะครับผมก็โดน หนึ่งศูนย์ ครับจาก
Comenzó con el pie derecho.
ชาบี้อลองโซนะครับ ลูกนี้ครับเขาทำชิ่งกันมาสวยนะแล้วก็หลุดหลังผมมาเลยนะครับนี่นะครับบางเกมหลังมันก็จะลอยลอยๆเนี่ยครับบางเกมก็รับดีนะครับ
Y acá seguimos con el partido uno a cero.
มันก็แล้วแต่จังหวะเกมของแต่ละเกมนะครับ กดเข้ามานี่ครับ manager นะบางเกมก็เออบางเกมก็ดีดี
Dembélé lanzaba con calidad al ataque.
ใจหายบางเกมก็เออนะครับ
Está para el empate.
อ่ะ ผมก็ได้ท่านควรนะครับประตูตีเสมอจากยูเซบิโอครับ
El partido
ลูกนี้นะครับต่อบอลไว้นะครับนี่นะครับ
Quiere perder, ¿eh?
เดี๋ยวผม
Partido que
บอกนะครับแท็กติกการต่อบอลผมนะครับ
muchos goles.
มาซิวกับป้ายมาให้ยูเซ่กดเขาเสียบมุมครับผม ได้ประตูตีเสมอนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
Hay tablas en el marcador, uno para cada uno.
รับชมมาถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆลองไปปรับใส่แล้วมันเป็นแบบใดอ่ะบ่คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม บ่ต้องบ่เสียอะไรครับเอาไปลองเลยครับเสียแค่ดาวนะครับ <laughs> หยอกหยอกนะครับผม
Van Dijk. Este es Lothar Matthäus.
อ่ะ
Ronaldo.
เดี๋ยวไปใช้เราเป็นยัง ไงก็มาคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับแต่
Ousmane Dembélé.
อย่าอย่าด่ากันแห้งไรนะครับ
El esférico con Ronaldo. Lothar Matthäus.
ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ผม
Ahí va Ousmane Dembélé. Gran chance. Lamentablemente tu posición adelantada.
ครับอ่าผลเสียของแท็กติกผมนะครับ มันเลี่ยงมาจนฮอดหน้าประตูโล่งๆมันบ่ยิงนะครับอ่านี่คือผลเสียข้อแรกนะครับเพื่อนๆไปปรับใช้ตามแล้วก็
Jairzinho. La pelota sale Alonso.
เดี๋ยวผมสิบอกนะครับวิธีนะ
Bien interceptado, no sé qué pasaba si no lo hacía.
แต่ บางเกมก็ยิงบางเกมก็บ่ยิงนะบางเกมก็เลี่ยงฮอดหน้าโกก็ยังส่ง ขึ้นหลังเสยก็
Se mueve el campo rival tratando de hacer daño.
มีนะ แท็กติกมันบ่ได้ตายตัวนะครับเพื่อนๆลองไปปรับใช้ได้ครับผม
Gullit. Y con elegancia revienta la pelota. Vinicius. Esta pelota es del cuerpo de Xabi Alonso. Se le tira el Miami no va. Señoras y señores, se terminó la primera parte.
อ่าจบครึ่งแรกไปนะครับก็เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังว่ารูปเกมจะออกไปในทาง ไหนนะครับผม
Y comienza el segundo tiempo, nos ponemos las pilas, siguen iguales. Gran trabajo defensivo.
ตัวสำรองมีไว้ก็บ่เสียหายนะครับผม
Bale.
อ่าผมกับเปลี่ยนเอ็มบัปเป้นะครับลง มาแทนเน็ตเวทนะครับ
Ahí va la pelota controlada por Gerrard.
ที่เล่นต่ำกว่า หกจุดศูนย์ ครับเพื่อนเขาเล่น
Gareth Bale.
หกจุดศูนย์ เมื่อแต่เน็ตเวทเล่น ห้าจุดเจ็ด นะครับผมก็เอาเป้ลงมาแทนครับผมเพื่อให้รูปเกมมันดีขึ้นครับ
Acá se viene una sustitución, Marito. Paolo Maldini con el balón. Lilian Thuram. Ousmane Dembélé.
Acá con este lo ganan.
อ่ะผมก็ได้ประตูคือนำจากรุดกุลลิศแล้วนะครับผม ลูกนี้ล็อกสวยครับผมรุดกุลลิศนะขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาแล้วนะครับ
Este
อ่ะ โลอ้วนนะครับ
no tiene le
อ่าหรือว่าอาน่ายครับกระจายแอสซิสอีกแล้วนะ
impresionante, ¿eh?
โอ้ยแปลถึงยูเซ่นะครับผม
Cabeza.
แต่เอยังดีครับลบออกท่านนะฮะกุลลิศดอกนี้ก็ยิ่งสวยมากครับคือ นำสองประตูต่อ
El Inter Miami que saca desde el medio, un gol que los pone por debajo en la pizarra, a ver cómo reaccionan.
หนึ่งครับผม
Jairzinho. Ahí está el empate. Ocasión del empate. No es necesario decirlo, pero ese es Eusebio. Avanza bien en el ataque. Esta es clara de gol.
อ่ะผมก็ได้ประตูทิ้งห่างครับเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับ ลูกนี้ อาร์ เก้า กับ ยูซีครับคอนิชันครับผม เล่นกันอยู่สองสามจังหวะนะครับสองตัวนี้นะ
Marcando muy cerquita del arco, ¿eh?
ผมคิด ว่า
Pero el trabajo en conjunto del equipo ha sido espectacular.
ได้ตัวจบนะครับใน แดนหนานะครับคือยูซีกับอาร์ไนครับผมคือนำสามประตูต่อ หนึ่งครับ
Y por ahora el marcador tres a uno.
เดี๋ยวก็เปลี่ยนดิมเบเล่ออก นะครับ
Ahí la tiene Van Basten.
อาการเหนื่อยล้านะ ครับผมก็เอาโยนครับลงมาแทนนะครับผม
Vinicius Junior. Esta pelota es del jugador Xabi Alonso. Recibe Virgil van Dijk. Solo cuatro minutos y esto se acaba. Eusebio. Ruud Gullit está manejándola.
อ่าลูกนี้มันก็คือนำสี่ประตูต่อหนึ่งครับผมคือว่าปิดกล้องครับ ลูกนี้กุลลิศใจฉลาดมากนะครับเลือกที่จะล็อกกลับมาให้เดมเบเล่ที่ยืนลงนะครับผม เดมเบเล่ใน Manager ถือว่า สุดยอดเลยนะครับผม จากที่ผมเรียนมานะครับหลายๆเกมนะบางเกมก็มีเออเนี่ยนะครับ เป็นย้อน เอไอ
Van a modificar las piezas en la cancha.
นะครับเป็นเอไอ ของ บางเกมนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้
Se termina el partido.
เอ ไอ ดี บอ ใน Manager ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับผมจากที่ผมเห็นมานะ
After the game, the visiting supporters will find their bus parked right where you left it.
เกมก็ได้จบนะครับ ผมสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับที่ชนะไป นะครับ เดี๋ยวเบิ่งสถิติหลังเกมนะครับ อ่ะ ยิงสี่เขากรอบสี่นะครับผมเป็นสี่ประตูนะเขายิงสองเขากรอบหนึ่งนะครับบ่ได้ประตู เอ็ม วี พี กับยูเซ่ครับสองประตูนะ ถือว่า ได้การนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาชมอ่าแท็กติกนะครับ สร้างเกมลูกหน้าประตูตนเองนะครับกับหนึ่งหนึ่งสามแล้วก็สองนะครับอิสระนะครับบุกเป็นบุกนะครับไม่คิดกันเป็นบุก แล้วก็ นี่ครับแนวโน้มการส่งบอลสามนะครับที่ผมเห็นเห็นมันทำจริงทำจริงแล้วก็ตบเขาในแล้วก็ยิงครับผมเปิดเป็นสามนะครับแต่ถ้ามันทรงดูลายปรับลงมาเป็นหนึ่งก็ได้ครับปรับลงมาเป็นหนึ่งนะ แล้วก็เพิ่มแนวโน้มการยิงเป็นสามครับ แล้วก็แนวโน้มการเปิดบอลหนึ่งนะครับปิดเลยครับขนาดเปิดหนึ่งปิดหนึ่งอยู่ก็ยังเปิดอยู่นะครับมา หรือแบบอีกแบบนึงก็น่าจะแบบ ปรับแนวโน้มการส่งบอลเป็นสองก็ได้ครับ สองกับแนวโน้มการยิงเป็นสามนะ อ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็ตั้งรับกับสามหนึ่งสองคุ้มพื้นที่นะครับกับเบสิกนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ การชนะด้วยก็มีเห็นครับ แต่ผมไปกดกดมาอีกนะก็แพ้เนี่ยก็บ่ได้ auto win เสมอไปนะครับผม บางเกมเขาก็ต้องปรับในเกมเนี่ยนะครับ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆลองไปปรับใช้ในทีมแล้วเป็นยังไงเนี่ยลองมาคอมเมนต์บอกผมนะครับผม ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ